Cartoon Kuntida Channel
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูการ์ตูนนะคะ วันนี้ครูจะมาในเรื่องของ What's your hobby? What's your hobby? แปลว่า งานอดิเรกของคุณคืออะไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันแรกนะคะ เราต้องมาดูที่คำสั่งก่อนว่าคำสั่งเขาให้เราทำอะไรเอ่ย ก็คือ say and match นะคะ ก็คือเป็นการให้อ่านออกเสียงนะคะ แล้วก็จับคู่คำศัพท์กับรูปภาพนะคะ มาดูอันแรกกันเลยดีกว่าค่ะงานอดิเรกชิ้นแรกนะคะ จะเป็นอะไรเอ่ย มาดูกันเลย อันแรกนะคะ playing the violin playing the violin ก็คือการเล่นไวโอลินนั่นเองนะคะอ่าเรามาดูกันซิว่าอันไหนนะ ที่เป็นการเล่นไวโอลิน แล้วก็มาดูที่รูปภาพกันเลย เดี๋ยวช่วงท้ายครูจะพาทำนะคะ ต่อนะคะ เรามาดูที่อันที่สองนะคะ listening ขออภัยค่ะ listening to music listening to music ก็คือ listening ก็คือการฟังนะคะ music ก็คือเพลง ก็คือรวมๆแล้วก็คือฟังเพลงค่ะ ต่อมา cooking cooking แปลว่าทำอาหารค่ะ อันนี้นักเรียนจะต้องชอบมากแน่ๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเด็กโรงเรียนของครูนะคะ นั่นก็คือ swimming swimming แปลว่าว่ายน้ำนะคะ ถัดมานะคะ เอ๊ะ เจอคำนี้อีกแล้ว playing playing นักเรียนสามารถตอบได้ไหมเอ่ยว่า playing แปลว่าอะไรนะ เยี่ยมมากค่ะ playing แปลว่าการเล่นนะคะ อันนี้คือ volleyball นักเรียนโรงเรียนครูก็ชอบเหมือนกันค่ะ อันนี้ชอบเล่นทุกวันนะคะ เวลาว่างชอบเล่นมากเลย รวมๆแล้ว playing volleyball แปลว่า การเล่นกีฬาวอลเลย์บอลนั่นเอง ถัดมานะคะ riding a bike riding a bike แปลว่า riding ก็คือเป็นการขี่จักรยานนะคะ ถัดมา watching T V watching T V แปลว่า ดูทีวีค่ะ ถัดมานะคะ flying a kite flying a kite แปลว่าการเล่นว่าวนะคะ ถัดมานะคะ painting pictures painting pictures ก็คือเป็นการวาดภาพระบายสีรูปภาพนั่นเองค่ะ ต่อมา dancing dancing ก็คือการเต้นนะคะ ถัดมานะคะ reading books reading books ก็คือเป็นการอ่านหนังสือค่ะ สุดท้ายนะคะ playing basketball playing basketball แปลว่าการเล่นบาสเกตบอลนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทวนกันดีกว่านะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ อันแรกนะคะ playing the violin ก็คือการเล่นไวโอลินนั่นเองนะคะ อันที่สอง listening to music ก็คือการฟังเพลง อันที่สาม cooking ก็คือทำอาหารนะคะ อันที่สี่ swimming ก็คือว่ายน้ำ ถัดมา อันที่ห้านะคะ playing volleyball ก็คือเป็นการเล่นวอลเลย์บอลนะคะ ต่อมา riding a bike riding a bike แปลว่าการขี่จักรยานนะคะ ถัดมานะคะ watching ที วี การดูทีวีนั่นเองค่ะ flying a kite การเล่นว่าวนะคะ painting pictures painting pictures ก็คือการวาดภาพระบายสี เกือบสุดท้ายแล้ว dancing แปลว่าเต้นนะคะ ถัดมา reading books reading books ก็คืออ่านหนังสือนะคะ สุดท้ายนะคะ playing basketball playing basketball ก็คือเล่นบาสเกตบอลนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เรามาเริ่มจับคู่กันดีกว่านะคะ อันแรกนะคะ playing violin เราต้องมาดูก่อนนะว่าอันไหนเอ่ยเป็นการเล่นไวโอลิน ภาพไหนคะอ่าอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตย่อนะคะ ย่อจอแป๊บหนึ่งอันนี้นะคะ นักเรียนสามารถลากตามได้เลยนะคะ playing violin ก็คืออันนี้นะคะ ถัดมา อันไหนเอ่ย อันที่สองนะคะ listening music ฟัง ฟังเพลงนะคะ ฟังเพลง ก็ตัวนี้เลย ผู้หญิง เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังใส่หูฟังอยู่เลย อ่า นี่คือการฟังเพลงนะคะ ถัดมา cooking cooking นี่เลยกำลังดูเมนูอาหารอยู่เลย สูตรอาหาร อ่า ต่อมา swimming ก็คืออะไรคะนักเรียน ถูกต้อง ว่ายน้ำนะคะก็ลากมาเลย ต่อมา อ่ะ playing volleyball volleyball อยู่ไหนนะ volleyball อันไหนคือ volleyball นะ เอเจอแล้วนะคะ อันนี้เลย เราก็ลากมาเลย อ่ะ อันที่สาม riding the bike ก็คือ เก่งมากค่ะ ขี่จักรยานเล่น ถัดมานะคะ watching ที วี อันนี้คือ watching ที วี นั่นเองค่ะ Fly a kite อันนี้เราเห็นคำว่า kite แปลว่าว่าวก็คงจะมีอันไหนคะ ว้าว ภาพแรกเลยนะคะอ่า riding อ๋อขออภัยค่ะ flying a kite ก็คือ การเล่นว่าวนะคะ ถัดมานะคะ เกือบแล้วใกล้เสร็จแล้วนักเรียน painting picture เห็นคำว่า picture ต้องเป็นรูปภาพใช่ไหม มีอันไหนคะ นี่เลยใกล้ๆเลย painting pictures ถัดมา dancing dancing ใครน่าจะเข้าข่าย dancing อ่า นี่ไง เด็กผู้ชายเสื้อสีเขียวๆนี่เอง dancing อ่ะใกล้เสร็จแล้วนะคะ อีกสองข้อมา ต่อมาทำ reading books reading books นะคะ reading books อ่า ผู้ชายคนนี้นี่เอง ใส่แว่นเนิร์ดๆอ่านหนังสือเล่มสีแดงๆนะคะ สุดท้ายนะคะ playing basketball ก็คือเล่นบาสเกตบอลนะคะอ่า เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เดี๋ยวในใบงานถัดไปนะคะ ครูจะมาพาทำแล้วก็เป็นการทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่องของครูนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามนะคะ ที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ